คุณผู้ชมก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อยู่แล้วแต่ว่าจะบอกว่าแขกรับเชิญของเรานี่ก็ข่าวเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าเพิ่งผ่านกันเป็นกระแสเหมือนกันเพราะเพิ่งมีข่าวดีเข้าพิธีมั่นไปนะคะจะเป็นใครวันนี้มาสองคนแม่ลูกด้วยไปดูกันค่ะ
อย่างฉันเนี่ยนะต้องเจอเวทมนต์สักที โอ้ยไม่ต้องเจอเวทมนต์ละจ้า เพราะวันนี้มันแล้วจดทะเบียนแล้วจ้า วันนี้หญิง รฐาขอควงคุณแม่น้อยโพงาม มาเปิดเผยถึงวินาทีสุดซึ้ง หลังเข้าพิธีหมั้นกับหนุ่มตุลย์ตุลยเทพ ที่คบหากันมานานกว่า 4 ปี ด้วยบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นสุดๆ งานนี้ทำเอาแม่น้อยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยละจ้า พร้อมเผยเรื่องราว ครั้งหนึ่ง แม่น้อยเกือบไม่รับลูกเขยคนนี้แล้วด้วย อุ๊ยวายเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยแถมช่วงเนี้ยเจอพิษโควิดทำร้านอาหารขาดทุนนับแสน โอ้ my god เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปถามทั้งคู่กันเลยดีกว่า ขอต้อนรับหญิง รฐาและแม่น้อยโพงาม
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับแม่น้อยและคุณหญิงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
25 เดือนไหนนะเดือนเมษา
เดือนพฤษภาพฤษภาพฤษภา
ว่าพฤษภานี่เดือนอะไรเนาะ
นี่เดือนมิถุนายน อันนี้มิถุนาแล้วค่ะ
นา
พฤษภาจะบอกว่ายินดีด้วยเพราะว่ามั่นแล้วจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดงานแต่ง
ค่ะ ยังไม่ได้จัดงานเลี้ยงใช่ค่ะ
จัดงานเลี้ยง
ใช่ค่ะ แล้วก็พิธีที่เราอยากจัดที่สุดก็คือรดน้ำสัง คืออยากได้พรจาก
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ที่เราเคยได้ร่วมงานหรือคนที่เราเคารพรักอะไรแบบนี้ค่ะ
ยังไม่ได้จัดต้องเลื่อนไปก่อนเนาะขออนุญาตชมย้อนหลังเป็นเจ้าสาวที่สวยมาก
ยังไม่ได้จัดใช่ค่ะ
ใช่
ชุดวันนั้นเรียบๆแต่สวยมากจริงๆความรู้สึกนะตอนนี้ก่อนมั่นกับหลังมั่นแตกต่างกันไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ ไม่ค่อยต่างนะคะไม่
<laughs>
ค่อยต่างเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
เหมือนคืนก่อนที่จะมีงานคุณแม่ก็สอนบอกว่า
อืม
เราโตขึ้นอีก step หนึ่งแล้วนะ เราจะมีชีวิตเป็นชีวิตครอบครัวแล้วนะ
อืม
อะไรที่เราเคยทำคนเดียว อยากจะไปไหนอยากจะทำอะไร แต่ก่อนเราก็แค่แบบใส่รองเท้าแล้วก็ทำได้เลย แต่ตอนนี้เราต้องหันไปถามคนข้างๆนะ ว่าทำได้ไหมอยากทำด้วย
อ๋อเหรอ
อยากไปไหนด้วยกันไหมอยากทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่น้อยสอนมาเหรอเนี่ย
ใช่
ก็ทุกคนก็ต้องรู้ เธอเองก็เหมือนกันต้องมีการเปลี่ยนแปลง จากที่ตะลัดตะแลดตะเล็ดเรื่อยๆ
แม่
ตอนนี้เธอก็ดีขึ้นมากๆ เป็นคนที่ดีแต่ยังไม่ดีพร้อมที่ยังไม่มีตัวเล็กขึ้นมา
ไม่มีแม่ไม่มี
แต่เขาบอกอย่างหนึ่งก่อนนักแซบโชว์นี่ยอดเยี่ยมมากเลย
ทำไมอะแม่
จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นรายแรกที่จะต้องได้ดารามาก่อนคนแรก
ก็จริงแม่
และนี่ก็เป็นครั้งเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยรายการแรกๆเลยยัง
อ้าวเหรอแม่ไม่ได้ออกคู่กันเลยเหรอ
ยังเลยค่ะตั้งแต่
เออทีมงานเก่งมากจะบอกว่าแม่
อาทิตย์ที่แล้ว
ทีมงานเธอเก่งมาก
กับหญิงเนี่ย แม่กับหญิงเนี่ยเหมือนกันมากเลยแม่รู้ป่ะตอนที่แม่กับหญิงนั่งดูตอนต้นรายการน่ะทั้งคู่นั่งเหมือนกันเป๊ะเลยคือเข่าซ้ายทับแล้วก็นั่งกอดหน้าอกผมก็ยืนมองว่าเขาเป็นแม่ลูกที่เหมือนกันมากเลยอ่ะ
แล้วยิ่งใส่แมสนะเห็นครึ่งบนนะ
เธอนี่
เหมือนเลย
เหมือนกันจริงๆ
แล้วจะเอนตัวประมาณเท่านี้แล้วก็นั่งดูผมก็แบบ
ใช่ค่ะ
เธอนี่มันละเอียดจริงๆอะ สมแล้วเป็นพิธีกร
ค่ะขออนุญาต
ส่วนแม่คนโน้น
จ๋า
มีลูกสองแล้วนะลูก
ลูก 2 7 เดือนแล้วค่ะแม่
เธอยังคงความสวยไว้อยู่ด้วย
เอาย้อนบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมแม่บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีน้ำตาด้วย
เอาที่แม่ชอบอ่ะ
ปราบปลื้มที่สุด
ค่ะ
เฮ้ยเอากระดาษทิชชู่มาด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหแม่เล่าไปเลยแม่
โอ้ย
ปลาบปลื้มที่สุดแล้วก็เป็นการขอบคุณ พี่ตุล
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่พี่ตุลด้วยแล้วท่านก็ให้เกียรติมาทั้งพี่สาวทั้งก็จริงๆแล้วก็เหลือ2คนเหลือ3คนก็คือคุณแม่เกด
อืม อืม ครับ
แล้วก็พี่ตุลแล้วก็มีพี่สาวคือคุณกี้
อืม
เขาก็มาให้มาทั้งหมดเลยทางบ้านเราเนี่ยก็มี4 คนจริงๆมีน้องหญิงมีแม่แล้วก็มีพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
อืม
และดันมีลูกพี่เจี๊ยบก็คือเป็นหลานปัจจุบัน
คนนี้มาด้วยเหรอแม่
คนที่มาด้วยใช่
ใช่ค่ะถึงถามว่าถึงมีคนถามบอกว่าถามว่า
อ๋อ
จะมีหลานไหมอะไรไหมจะนั่นไหมเพราะเลี้ยงไอ้ตัวนี้มาจนชินแล้วไง <laughs> แล้วกว่ามันจะมีเนี่ยนะก็จะต้องจะ70แล้วอ่ะนะก็คงจะไหวไหมอ่ะก็คิดแค่นี้
<laughs> อ๋อ เอาแล้วแม่อยากมีไหมจริงๆอยากมีหลานเพิ่มไหม
แต่ก่อนมีอยากมีมาก
อ้าวแล้วตอนนี้
อยากได้มากๆอยากได้คือตอนที่เรามีลูกอ่ะน้องหญิงเนี่ยแม่อุ้มจนกระทั่งคุณยายโกรธกับแม่เรื่องไม่ให้แม่อุ้มลูกเราลืมนึกไปว่าตอนที่เรามีลูกน่ะคุณแม่65เท่ากับเรา
ครับ
65เท่ากับเราเนี่ยเราดันไม่ให้แม่อุ้มแม่เสียใจตลอดมา
อ๋อมันก็เลยคาใจเราถึงทุกวันนี้
เรากลัวว่าเขาจะทำลูกเราหล่นกลัวจะอะไรอย่างนี้ไงเขาเลยคาใจว่า
อื ม
มันจะให้เราอุ้มหรือเปล่า กลัว
<laughs> เอาเดี๋ยวก่อนแล้วหญิงจะมีลูกไหมเนี่ย
ยังไม่อยู่ใน plan เลยค่ะใช่ยังไม่อยู่ใน plan ภายในปี2ปีนี้ยัง
อ๋อแต่ก็คิดว่าไม่แน่อาจจะมี
คือจริงๆหญิงก็อย่างที่เคยคุยกับพี่พีเคแหละว่าเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติถ้า
ค่ะ
อย่าไปคุยกับเขาเขาไม่มีเขาไม่เอาอย่าไปคุยกับเขา
มา ทำไมคะ
วันนี้โดนแม่แกล้งอะ
ลูก
วันนี้ต้องแบ่งเป็นสองฝั่งนะแม่นะอยากมีลูกต้องมาคุยฝั่งนี้
อย่างเธอนั่นรู้จักอะไรนะสร้างเสริมให้คนเกิดในประเทศไทยเยอะขึ้นโอเคเขาเรียกบุคลากรเพิ่มขึ้น
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแม่เหตุผลง่ายๆเลยว่างแม่ ก่อนหน้านี้ว่างเยอะ
อ้าวกลับมาที่งานแต่งซึ่งวัน
ค่ะ
ค่ะ
นั้นน่ะมีคนไปไม่ถึง20คน
อุ้ย
อืม
ค่ะ
แค่ในคนในครอบครัวแค่ 7คน
7 คน
เหรอ
แต่ถ้ารวมๆช่างแต่งหน้าอะไรด้วยทั้งหมดก็10กว่าคน
แล้วก็ มีช่างแต่งหน้า 10 กว่าคนเอง
ซึ่งจริงๆ พี่มั่นใจว่าหญิงอยากจะให้มีคนไปมากกว่านั้นเยอะ
คือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเราก็คงอยากให้คนที่เราเคารพรัก
ค่ะ
อืม
เพื่อนๆอยู่ในวันที่ดีของเราอะค่ะแต่ว่า
ใช่
ด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลือกที่ว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจดีกว่าเพราะว่า
อืม
อือฮึ
หญิงก็เชื่อว่าคนที่มาก็อาจจะไม่สบายใจเหมือนกันเพราะในช่วงนี้เราก็ตอบไม่ได้จริงๆว่าใครจะมีใครจะ carry อะไรมานึกออกไหมคะเราก็
ขนาดมันจะชวนเพื่อนสนิทมามันยังคิดหน้าคิดหลังเลยเดี๋ยวคนนั้นจะเสียใจคนนี้จะ
อืม
ใช
เสียใจก็ไม่เชิญใครเลย
่ ใช่ค่ะ
อย่างนั้น
แต่มันก็เสียดายนะแม่งาน
ใช่ค่ะ
ผมก็ผ่านบรรยากาศอย่างนี้มา
ถูกไหม
แล้วเข้าใจเลยว่าเราอยากให้คนที่เรารักมากมาอยู่เคียงข้างเราแล้วเขามาไม่ได้อะ
ใช่ให้เขามาอยู่เคียงข้าง ก็มี
แต่ของพี่พีเคไปนิวยอร์กนี่ใช่ไหม
ใช่แต่ของพี่คือก่อนโควิดแต่ของหญิงเจอช่วงโควิดพอดีอะ
ใช่แต่ว่าก็พอเราลงภาพหรืออะไรทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะหญิงว่า
ใช่
แค่จิตที่ดีส่งมาเราก็ happy แล้วแต่ว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นในอีกปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะมีงานเลี้ยงเล็กๆหญิงก็ยังยืนยันว่าอาจจะเล็กอาจจะมีคนไม่ได้เยอะมากแต่ก็อยากจะมีใช่
อืม อืม
เนาะก็ฉลองกันซะหน่อย
แม่ใจหายไหมลูก
ค่ะ
ถาม
ที่ตัวติดกันมาทุกวันตั้งแต่เกิดอ่ะวันหนึ่งแต่งงานแล้วแม่
ใจไม่หายเลยค่ะ <laughs> ใจไม่หายเลยค่ะเป็นความดีและปลื้มปิติมากเลย
เหรอ
จริงๆใจตัวเองคิดเหมือนกันว่า อยากจะให้มีหลานนะ พ่อมันก็หล่อแม่มันก็สวย
<laughs> พ่อมันก็เหรอ
ก็อยากจะแล้วก็อยากได้ลูกผู้ชายให้มันสืบสกุลบ้านเขาอ่ะ
ครับแม่
ใช่ไหมเพราะเขามีลูกชายคนเดียวเราถ้าเป็นไปได้นะพอมาดูอายุตัวเองจะไหวไหมวะส่วนพี่เจี๊ยบอ่ะแม่ให้เขามีมาเลยป้าให้เขามีมาเลยเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองเขาว่าอย่างนั้น
อืม อืม
นี่ดั้งก็เสริมแล้วเนอะมันล่นลงมา
แสดงว่าไม่มีอะไรแบบว่า
ไม่มีอะไรจะหายอะไรไม่มีอะไรเลย
ติดใจ แล้ววันนั้นวันงานแม่น้อยจำได้ไหมได้บอกอะไรกับลูกสาวบ้างคำอวยพร
มีอยู่คำมีบอกว่า
ค่ะ
หนูโตแล้วนะ มีครอบมีครัวแล้วจะต้องคิดหน้าคิดหลัง
อืม
ไม่ใช่คิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวแล้วต้องเกี่ยวกันในครอบครัวของเราเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่ เธอมีแต่แม่เธอคุยกันอนุโลมกันได้เธอต้องเอาใจให้หนักๆระหว่างฝ่ายตรงข้ามด้วย
อืม
ต้องเข้าใจในตัวเขาด้วยไม่ใช่เธอจะมาแบบเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เธอจะต้องให้ตรงเป๊ะเหมือน
อืม
เหมือนสอนอีกทียังไงไม่รู้ค่ะ
กัน
อันนั้นคือสิ่งที่แม่บอกและหญิงวันนั้นบอกอะไรแม่
ตรงนี้ ค่ะ จริงๆจริงๆวันนั้นไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ว่าเราก็คุยกันตลอดเหมือนพอกอดแล้วเราก็บอกว่าแบบรักแม่นะอะไรเงี้ยเราก็ มาบอกทีหลังมากกว่าเพราะว่าวันนั้นมันก็ด้วย มันเหมือนสถานการณ์มันไม่ได้อยู่ในจังหวะที่จะคุยได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันที่กอดแม่ก็ร้องไห้เพราะว่า
ก็มาบอก ใช
แม่ปลื้มแม่พูดแค่
่
อื
นั้นเอง
มน่ารักที่สุด
แต่ว่าก็บอกกับเขาว่าในเรื่องของการแต่งงานมันก็คงยังไปไปมามาเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อือฮึ
ใช่
เราก็เป็นห่วงคุณแม่ทั้งสองฝั่งเพราะว่าคุณแม่พี่ตุลก็อายุมากแม่น้อยเองก็
ค่ะ
ไม่ต้องมาห่วงฉันแล้วแกไปดูผัวแกเหอะ
อายุมากเหมือนกัน
โอ้ คุณแม่อะ
สามีแกน่ะไปเลยไม่ต้องมาห่วงฉันแล้วฉันโอเคอยู่
แหม ปากแข็งหรือเปล่าถึงเวลาจะเหงาน่ะ
เออ
เหมือนพ่อเธอดิ
อ่ะแล้วแม่บอกอะไรคุณตุลบ้าง
นั่นน่ะสิ
ก็บอกเขาบอกว่าขอบคุณที่ตุลไม่ลืมคำพูด
อืม
แมนมากแมนจริงๆลูกชายฉัน
ครับ
ค่ะ
สุดยอด
เห็นไหมพูดถึงเขาชมพูดถึงลูกไม่ชม
นั่นแหละมันก็ต้องมีบ้างลำเอียงเล็กน้อย
เขารักมากอย่างนี้แหละแม่พี่เหมือนเปียะเลย
อ้าว
ใช่ไหม
ไม่เคยชมเลย
เห็นว่าจริงๆก่อนอันนี้ก็คือ plan วิวาไว้แล้วดังนั้นชุดก็คือเตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
มีกี่ชุดคะน่ะ
จริงๆตอนแรกที่หญิงเคยคุยกับพี่พีเคไว้ก็คือประมาณ4ชุดเพราะชุดไทยก็จะมีชุดที่ไปเข้าเฝ้า
ค่ะ
อืมอืม
สมเด็จพระสังฆราชซึ่งจริงๆเนี่ยวันที่25ที่ผ่านมามันคือวันที่ต้องใช้ชุดไทย
อืม
ค่ะ
ซึ่งชุดไทยเสร็จหมดแล้วค่ะแต่ว่าปลายเดือนเมษาทางวัดโทรมาว่าไม่มีกิจสงฆ์เราก็เลยเปลี่ยนธีมชุดที่ใช้ในงานแต่งเป็นของน้องชอนนะคะ
อืม
ตัดแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ
สวยมาก
อาทิตย์เดียวใช่ค่ะแล้วก็เสร็จเลย
เสร็จเลย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงได้ใช้ชุดที่จะไปวัดช่วงต้นปีหน้าเลยแล้วก็ชุดในงานก็หญิงยังตัดสินใจอยู่ว่าจะมีกลางคืน
อืม
after party ไหมแต่ก็
อืม
ใจค่อนข้างหนักไปทางไม่มีมากกว่า ใช่
หรอ
แล้วยังเป็นแบบธีมดิสนีย์อยู่ไหมคะ
ยังเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นเป็นแบบแกะสลักน้ำแข็งเป็น
เดี๋ยวธีมนี้เป็นไงอ่ะ
เขาชอบทั้งคู่เลยดิสนีย์ทั้งคู่เขาชอบทั้ง
ชอบฟุ้งฟิ้งการ์ตูนอ่ะพี่
ดิสนีย์แบบเราอาจจะมีธีมเป็นเสียงเพลงหรือ
คู่
อ๋อนึกว่าตุนมาถึงแบบมีหูเหมือนมิกกี้เมาส์
ว่า no ไม่ต้องใส่ชุดแฟนซีมานะ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีธีมหรือว่า
อ๋อ
mood and tone ของสีในงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ทำให้เราเหมือนดิสนีย์
อ่ะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมคิดว่าถ้าจัดได้ก็จัดงานเล็กๆในปีหน้าเอาให้โควิดหายก่อนให้แม่ได้ฉีดวัคซีนก่อนด้วยอ่ะสำคัญมากตรงนี้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้อนเวลากลับไปนิดนึงแม่
ว่า
ทีมงานกระซิบว่าตอนแรกที่เขาคบกับตุลน่ะแม่ไม่ค่อยชอบตุลเพราะว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วจริงไหม
ไม่ใช่ตรงที่แต่งงานพอดี แม่เขาก็ยังไม่บอกว่าชอบการ์ตูนแต่ข่าวออกมาก่อนพอข่าวออกมาแม่นี่เข้ามาถึงบ้านแล้วบอก
อืม
อ่า
หญิงจะเล่าให้ฟัง
อ่า
คนนี้แหละที่หญิงเคยเล่าให้แม่ฟังแล้วเมื่อครั้งที่ตอนที่นั้นนะแล้วหญิงปิดประตูแต่แม่มีปัญหา
อืม
ไม่คุยกับใครแม่อะไรกับใครแล้วก็พี่คนนี้แหละที่เคยคุยกัน
อืม
แล้วทีนี้ก็ย้อนกลับมาก็คือเหมือนบุพเพสันนิวาสมาคุยเลยเสร็จแล้วอ้าวแล้วทำไมแกปล่อยให้มีข่าวนี้เกิดขึ้นมาทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
อืม
ก็เลยมีขัดแย้งแล้วเขาไปท้ายังไงกับพี่ตุลไม่รู้พี่ตุลถึงมาบ้านหัวชนประตูบ้านเลยเธอ
คือตอนแรกแม่ไม่เคยเจอมาก่อนด้วย
ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเขาสูง
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่บนโลกใบนี้
ไม่รู้เรื่องเลย
ลูกไม่เคยพูดถึงเลย
ไม่รู้เรื่องไม่เคยพูดถึงเลยนางก็ทำมาหากินอย่างเดียว
อืม
ใช้หนี้ใช้หนี้ให้แม่อย่างเดียวฉันไม่เคยรู้เรื่องผู้ชายที่เขาจะพูดให้ฟังเลย
อืม เดี๋ยวกันแล้วหญิงคบนานไหมจนวันนั้นที่แม่ได้เจอ
โอ้โห จริงๆ ช่วงเวลาสั้นมากเลยค่ะ เพิ่งคุยกันได้เดือน2เดือนแล้วก็เป็นข่าวเลย
อ
อ๋อเหรอื
ใช่คือหญิงเองหญิงก็เพิ่งเริ่มรู้จัก
ม
เราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราจะแบบเป็นคนนี้ที่จะพาเข้ามาเจอแม่อะไรเงี้ย แล้วเดือน2เดือนคือเจอกันแบบ4 5 6 ครั้งเอง หมายถึงว่าแบบทานข้าวหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าเดือน 2เดือนเราก็ทำงานตลอดเนาะ ก็คือยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องพามาเจอ พอมีข่าวก็เลยไปคุยกับพี่เขาว่าแบบเออยังไงดี เพราะตอนนี้คุณแม่เข้าใจผิด
ไม่มีใครมีมาบ้านเลยไง
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยมา
รู้เรื่องเลย
แล้วพอเข้ามาหัวชนประตูปั้งปั๊บแม่ขำก่อนเลยไหม
เราก็ตกใจไม่ขำแม่ก็ตกใจแม่ก็ทำนั่งเงียบเนาะตั้งเดี๋ยวเขาก็ไม่นั่งโซฟาเขานั่งข้างล่างเลย
เขานั่งพื้นเลยแม่คุยแหละเขา
เขานั่งพื้นแม่ก็เลยบอกว่า
แม่ก็ไล่หญิงขึ้นไปข้างบน
แม่ว่าหญิงไปข้างบน
อ๋อเหรอขออยู่สองคนเหรอ
ใช่แม่ไล่
จริงเหรอ
โอ
หญิงขึ้นไปข้างบน
้
หญิงไปข้างบนเลย
ตอนนั้นหัวใจติ้วเลยไหมแม่อะไรแม่
ก็
หญิงไปข้างบนเลยแล้วก็เลยบอกคุยอะรู้ใช่ไหมแม่พูดตั้งยาว
ติ้วอยู่ค่ะ
แม่บอกอย่างนั้นอย่างนี้น้องหญิงนะเป็นที่รักของแม่เป็นที่สุดเหมือนชีวิตของแม่เลยอะไรอย่างนี้ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ไงเขาก็เงียบเขาก็ไม่พูดอะไรเลยนะก็เลยแบบ เฮ้ยสมเป็นนักธุรกิจจริงๆอะ
ทำไมอะแม่
ไอ้เรื่องอย่างนี้เหมือนกับแบบเขาไม่เอามาจิ๊บจอยอย่างเงี้ย
เออเออ
คือพูดแล้วสั้นๆแล้วจะหน้าหงายอะแค่กระจายไปแบบไหนไหม
อืม
เขาพูดว่าอะไรคะแม่
เราก็บอกว่า แม่ก็รู้นะ ว่าจะต้องพูดยังไงแม่ก็ไปยาวแล้วอะเขาพูดสุดท้ายกันว่า
อืม
แม่ครับ ผมจะไม่ทำให้แม่และน้องเสียใจ
อื
จบเลยไหมแม่
ม
แค่นี้เองฉันแล้วก็หน้าหงายหน้าเอ๋อไปทางไหนก็ไม่รู้เลยคิดไปถึงคุณแม่กับคุณพ่อเขาเลยไงเฮ้ยเขาสอนลูกเขาดีพูดสั้นๆเข้าใจง่ายนี่เป็นอย่างนี้ไง
แล้วหลังจากคุณแม่คุยกับพี่ตุลเสร็จแล้วแล้วได้มาคุยกับน้องหญิงต่ออีกไหมคะ
ก็หลังจากพี่ตุลกลับแล้วก็คุยกับเขา
ค่ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรมากเลย แล้วเขาถามบอกอ้าวแม่ไม่ว่าเหรอจะว่ายังไงอะคำเดียวกูก็ซึ้งแล้วอะ
อื
พูดแค่นี้แอบพูดแค่นี้ก็เลยโอเคจบแล้วพอมาถึงวันนั้นแม่ก็กอดเขา
มผ่านด่าน อืม
อืม
บอกขอบคุณนะที่ตุลแล้วก็คุณแม่ให้เกียรติกับทางแม่แล้วก็น้องหญิงด้วย
อ
อืม
ผู้ชายลูก
ื ม
ผู้ชายเนี่ย
ครับแม่
ให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสามีเธอน่ะ ให้เกียรติผู้หญิงโดยการแต่งงานอะไรกันเป็นนั่นกันเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าโอเคมากๆแล้วค่ะ จะต่อจะอะไรยังไงยังไงก็ไม่ว่ากันแต่ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับแม่ที่มีลูกสาว
อืม ค่ะ
อืม
หน้ามันบานออกทั่วโลกเลย
ใช่
มันล้นโลกเข้าใจ
เข้าใจ
ใช่แม่
ไหม ที่สุดที่สุดเลยอะ
ทีมงานบอกมาว่าตอนเนี้ยแม่รักตุลมากกว่ารักลูกสาวตัวเองอีกแม่ถามแม่ก่อนสมมติว่าพายเรือไป3 คนแล้วเรือคว่ำแม่ช่วยใครก่อน
เดี๋ยวช่วยตัวเองก่อนไหมพี่ นาทีนี้นะต่างคนต่างช่วยตัวเองเถอะ เพราะเมื่อกี้น้องหญิงก็แพลมเหมือนกันนะหลังๆอ่ะเข้
เฮ้ยแกพูดแพรมน่าเกลียดแกมีลูกแล้วไม่เป็นไรพูดแพรมได้อะ
าข้าง
เข้าข้าง
หลังๆเข้าข้างพี่ตุลเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็คืออย่างเช่นเอาง่ายๆแค่เป็นแบบสถานการณ์เหมือนทานข้าวที่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะตั
น่ะมันพูดไม่หยุดเรื่องเนี้ย
กให้พี่ตุลก่อน หรือบางทีเขาก็จะลืมหญิงไปเลย
อืม
ว่าแบบหญิงนั่งอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่
หรือว่าถ้าแบบสมมุติถ้าทานเสร็จแล้วหญิงแบบแค่หญิงไม่หยิบจานพี่ตุลไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบหญิงทำไมไม่เก็บให้พี่หรือว่าถ้าพี่ตุลบังเอิญแบบเดินไปเก็บเองอะไรเงี้ยโหเป็นเรื่องหญิงก็จะแบบหญิง
อ้าวแต่แม่เขาทำถูกนะ
เขาก็คือสอนเรานั่นแหละ
ในฐานะผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่กว่าพี่มองก็แม่ก็สอน
ใช่
ใช
เราเป็น
ถูกนะ
่
เมียเนี่ยเราจะต้องเอาจานเจิญมาวางอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนี่กินเสร็จตุนเก็บเองไปหมดเลยเราต้องห้ามตุนบอกเอาไปไว้ตรงนั้นนะลูกไม่ต้องเก็บทำตรงนี้เลยพี่เจี๊ยบก็พี่ตุนอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวป้าว่าหนูอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
นี่เขาเองมันเป็นคนแบบนี้ไง
อยากไปกินข้าวบ้านแม่จังเลยกินเสร็จปั๊บนะผมจะเอาเท้าพาดโต๊ะเลย
เธอ
<laughs> แล้วให้หญิงไปเก็บ
ฉันรู้ว่าเธอจะมาฉันรู้คุณตุลเขาจะมาเนี่ย
อืม
ไอ้ถั่วต้มที่เขาชอบแตงโม
นั่นไง
โอ้โห
ที่เขาชอบแกงที่อร่อยส้มตำไทยที่ไม่ใส่พริก
รู้หมดเลย
แล้วก็ต้มจืดที่ซดน้ำได้มีของแห้งมีน้ำพริกมีข้าวเหนียวที่เขาปั้นกินกับไก่ทอด
อันนี้สิ่งที่ตุลชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดภาพ
หญิงชอบกินอะไรแม่
มาวันที่หญิงอยู่บ้านคนเดียวไม่มีอะไรกินนะโทรเรียกสั่งเองแล้วกัน โทรสั่ง
ก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดเรื่องนี้อย่าฉันนะเข้าข้างคือนางเนี่ยเป็นคนเดี๋ยวเธอฟังฉันก่อนสิ
ครับครับแม่ครับ
นางอ่ะฉันทำถวายเขาตั้งแต่เล็กจนโตเขาจะกินคำสองคำเธอ
ครับแม่
แล้วเขาจะไม่กินหมดตู้นี้กินกวาดจนทุกเม็ดของข้าว
อืม
ก็มันน่าปลื้มใจไหมล่ะ
ตกลงแม่รักใครมากกว่ากันนะ
อ๋อ นี่
ก็ยังรักลูกอยู่
เราไม่ใช่ว่าเอาใจแค่เฉพาะคุณตุลนะสนิทไปถึงคุณแม่เอาใจคุณแม่คุณตุลเขาอีก
คุณแม่น่ะต้องห่วงท่านเป็น ประจำตัวเบาหวานแล้วก็อย่าเอาของหวานไปให้เยอะแต่ก็ส่งทุเรียนไปบ่อยเพราะว่าท่านชอบก้านยาวก็เลยแบบห่วงท่าน
เป็นคู่ที่แบบว่าต้องคนนี้เป็นคนที่พอซื้อทุเรียนปุ๊บเขาก็จะซื้อฝากแม่เกดด้วย
แล้ว
ค่ะ
อย่างล่าสุดทำแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกงเลียงแกงอะไรที่บ้านเนี่ยทำไซส์เล็กไม่เป็นไรนะ <laughs> ทำหม้อเท่านี้พี่
ต้องทำใหญ่ๆเพื่อแบ่งสองบ้านเหรอ
ใช่ถ้าเลย
แบ่งให้แม่เกดเสร็จแล้วคนในหมู่บ้านอีกด้วยแล้วก็อันนี้ของคุณกี้กับคุณตุล
แจก หลายบ้าน
อืม
อันนี้ของคุณแม่เกด
อืม
แล้วโกรธคนขับรถกว่าจะไปถึงรถมันติดอะเนาะ
อืม
แล้วแกงเขียวหวานน่ะมันบูดง่ายโมโหก็โมโหไม่รู้จะทำไงต่อไปนี้แบบทำเสร็จฉันจะไปเองเลยไง
เหรอ
ไปเองเสือกหลง3 ชั่วโมงไม่ถึงบ้าน
แม่เป็นหนักเหมือนกันนะ
คุณพ่อจะเป็นไหม
พ่อหนูไม่ค่อยเป็นค่ะยังเอาใจลูกเหมือนเดิม
ผู้ชายไง ผู้ชายไง
ใช
คน่นี้เขาเป็นคนชอบทำกับข้าว
ไม่ตั้งแต่ไหนแล้วคุณยายเหมือนกันก็รักพ่อน้องหญิงเนี่ยคุณยายก็รัก
อืม
ค่ะ
พ่อน้องหญิง
อืม
ทำแกงขี้เหล็กแกงป่าที่พ่อหญิงมันชอบกินเขาพูดอย่างนี้เขาทำไม่ให้
อืม
เขาชอบทำแจก
ฉันเอาเวรกรรมตามสนอง
คือกะเป็นแบบกินคนเดียวกะไม่ได้นะ
อ๋อ
อือหือ
กินเป็นร้อยอะกะได้
แต่นี่ก็คือ
มีฝีมือไง
ใช่เขากะเยอะ
แม่ก็เห็นมาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็มั่นใจว่าอีกหน่อยลูกก็จะเป็นเหมือนแม่เปี๊ยบเลย
ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็อีกนิดนึง เรื่องที่มันพูดเนี่ยนะมันหาว่าเราเนี่ยไม่รักมันจะพูดให้ฟังนะเรารักคบประหงมมันตั้งแต่เล็กๆแล้วทีนี้มันจะไปอยู่กับอีกคนนึงเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกเราให้ดีที่สุดเขาจะมาว่าได้แม่เธอไม่สั่งไม่สอน
ครับ อืม อืม
เข้าใจได้คุณแม่คุณแม่รักลูกอะเนาะ
ตอนนี้ทั้งประเทศดูเขาแล้ว confirm นะครับแม่สั่งและสอนดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ดีมากจริงทำไมตอนแรกที่คบกับตุลถึงทะเลาะกันบ่อย
แรกๆเลยนะคะช่วงแบบสักช่วง6
เรื่องอะไร
เดือนปีแรกอะไรเงี้ยคือมันก็แน่นอนแหละเราสองคนมาเจอกันโดยที่แบบ ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าโอเคดูดีเราก็ต้องมีหึงมีหวงกันบ้าง
อืม
ค่ะ
พี่คืออาจจะมีในช่วงแรกๆที่เราคุยกันยังไม่มีใครรู้ว่าเราคุยกันเขาก็มีเรื่องของแบบ เรื่องผู้หญิงบ้างที่มีแบบเข้ามาสตอรี่หรือว่าแบบเวลาลง
อืม
story แล้วผู้หญิงเขียนหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็จะแบบเราก็ดูชะนีเป็นเราก็รู้ <laughs> เราก็ดูออกเราก็เดาทางออกนึกออกไหมแต่ว่าเราก็จะมีวิธีในการพูดที่ไม่รุนแรงแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงซึ่งตัวพี่ตุลเองข้อดีของเขาคือพอหญิงเอ๊ะอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะแบบ
อืม
declare ทุกอย่างให้เราดูว่า
เข้าใจแล้ว
คนนี้อย่างนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้หญิงก็เลยช่วงแรกๆที่แบบเหมือนเราคุยกันเรายังไม่ได้แบบว่าออกข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราบอกว่าพี่ก็ใช้แบบว่า
ค่ะ
sis strategy ละกันคือใครส่งอะไรมา thanks sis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  ให้หมด
อ๋
อ
คือบอก
อ
ืม
positioning ตัวเองไปเลยว่าไม่ได้คิดอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
ทุกคนเป็นน้องสาวหมด
ใช่อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็ทำอะไรเงี้ย
โอ้ดีจังเลยแล้วเขาเราหึงหวงเรากลับมั้งไหม
แรกๆมีค่ะคือด้วยความที่หญิงเป็นคนที่เวลาอยู่ในวงการหญิงก็จะแบบขี้เล่นกับทุกคน
อืม
feel เหมือนแบบกระเทยอย่างเงี้ยพี่
อืม
ซึ่งเพื่อนผู้ชายในวงการบางทีก็จะเล่นกับเราแบบแรงๆอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างเวลาเราลงรูปช่วงแรกๆเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ยผู้ชายเพื่อนผู้ชายก็จะมาคอมเมนต์แบบ กึ่งๆแบบทะลึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ชอบเขาไม่ชอบแล้วเขาก็จะแบบพูดเลยคน
อืม
เหรอ
นี้เขาจะไม่อ้อมค้อม
แล้วเราทำไง
เราก็บอกโอเคงั้นไม่โพสต์แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าแบบงั้นจะเวลาเขามาโพสต์หรือว่าเวลาใครมาคนนี้มาคอมเมนต์เราจะไม่ไปคอมเมนต์กลับหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบคือหญิงอาจจะเป็นคนอ้อมๆแต่เขาคือแบบ
อือหือ
เป็นตรงๆ
ตรงเลย get to the point เลย
แล้วทุกวันเนี้ยแต่งแล้วเนี่ย เกดจัดงานแล้วเนี่ย มีทะเลาะกันไหม
เอาจริงๆนะคะตั้งแต่คบกันมา4 ปีเนี่ยทะเลาะกันแค่ช่วงปีแรกเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ
คือเรื่องยิบย่อยที่หึงหวงอะไรเนี่ยแทบไม่มีเลยหลังจากที่เรารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะให้เราดูแล้วก็เราก็ไว้ใจเขาเขาไว้ใจเราแต่เรื่องที่จะทะเลาะส่วนใหญ่เป็นเรื่องกิน <laughs> เป็นเรื่องแบบว่ากินอะไรจะกินอะไรใครจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แม่คู่เนี่ยมันผมเปี้ยเลยอะ
ใช่ทะเลาะเรื่องกิน
ทะเลาะกันปีแรกแล้วที่เหลือมีแค่เรื่องกินอย่างเดียว
ไม่แล้วเรื่องกิน
ใช่ที่เรื่องกินอย่างเดียวพี่อย่างเช่นแบบ คือหญิงก็จะเป็นคนอ้อมๆหญิงก็บอกว่าวันนี้หญิงอยากกินชาบูเนาะอะไรอย่างเงี้ยสักพักส่งมาแล้วอาหารอินเดีย
อ้าว
แบบคนละสายเข้าใจว่าคนละสายแต่เราก็จะแบบแต่วันนี้เราอยากกินชาบูเราก็จะเนียนๆแต่พี่ว่าร้านนี้น่าลองนะก็จะมีทะเลาะกับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
น่ารักเอางี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะพักตอนนี้ก่อนเดี๋ยวสักครู่มาคุยถึงเรื่องเรือนหอว่าคอนโดของเขาน่ะเสร็จแล้วหรือยังแล้วที่แม่น้อยที่บอกทำอาหารอร่อยมากเงี้ยเกิดอะไรขึ้นร้านอาหารถึงขาดทุนสักครู่เดี๋ยวที่คุยแซ่บโชว์ครับ
ใช่
ขอบคุณผู้ชมมากเลยนะครับที่ใช้เวลากลางสัปดาห์อยู่กับเราที่คุยแซ่บโชว์ 25 พฤษภาที่ผ่านมานอกเหนือจากจะเป็นวันจดทะเบียนใช่ไหมวันมั่นแล้วแต่ยังไม่ได้จัดงานแต่งเป็นวันเกิดของแม่เกดคุณแม่ของคุณตุลด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยซอกแซก
ใช่ใช่
Happy Birthday ครับอะไรแม่
รู้เรื่องเยอะ ซอกแซกรู้เรื่องกันไปหมด
มา
นี่รายการเธอสมแล้วได้พิธีกรมาอย่างเงี้ยนะ เป็นอะไรพิธีกรที่มันซอกแซกซอกแซกไปทั่วรู้หมด
มัน ต้องได้
แม่ด่า
เลย
ข้อมูล
ป่ะนะบี
อันนี้ชมอันนี้ชม
แม่ อันนี้ ถ้างั้น
ที่ชม
อันนี้ชม
ซอกแซกเรื่องต่อไปเลยแล้วกันเรื่องเรือนหอเขาเลย
อ่ะ
ทิ้งท้ายเอาไว้เรือนหอไปถึงไหนแล้วคะ
จริงๆก็กำลังสร้างค่ะจริงๆเป็นคอนโดอยู่ตรงสุขุมวิทเนี่ยค่ะดูไว้ประมาณ2
อืม
ปีที่แล้วแต่ว่าจะสร้างเสร็จภายในปลายปีนี้แหละแต่อีกก็ไม่แน่ใจว่าพอมีเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยอาจจะขยับออกไปเป็น
ค่ะ
โห
ต้นปีหน้าหรือเปล่า
หญิงสร้างคอนโดใหม่ทั้งหลังเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่
ห้องหนึ่งห้องใหญ่
ห้องหนึ่งห้องเดียวห้องเดียวค่ะ
เราก็บอกเขาว่าคนสมัยนี้ชอบคอนโดกันแล้วถามว่าทำไมไม่อยู่บ้านเป็นหลังเลย
ความรู้
ใช่แม่
บ้านตัวของตนเองเขาก็นั่นเองตั้งอยู่กันสองคนแล้วคุณแม่ก็หลังเบ้อเร่ออยู่บางบัวทองแล้วบ้านแม่ก็มีเองอยู่แล้วเธอจะต้องไปสร้างมันขึ้นมาทำไมให้มีลูกมีหลานก่อนแค่ว่ากันแล้วจะไงล่ะหัวนักธุรกิจแม่ครับ
ว่าไงแม่
ไอ้นี่พูดฉันไม่ฟังแต่ลูกเขยพูดคำเดียวฉันหยุดเลย
ว่าไงแม่
ลูกเขยว่าไงแม่
บอกว่าคอนโดเนี่ยวันหน้าวันหลังเราสามารถเคลมแล้วก็ขายได้
ถูกต้องแม่บ้านขายยากกว่าคอนโด
เอาไปอยู่ด้วยกันนะ ไอ้พวกความคิดรุ่นใหม่ไป โอเค
ต้องยอมอะเนาะแม่เนาะ
ยอมเขา
พูดถึงเรื่องงานหน่อยอะ
พวกทันสมัย
ก่อนจะไปเรื่องธุรกิจร้านแม่น้อยงานในวงการบันเทิง
ค่ะ
จะมีพักหรือหยุดอะไรไหมคะ
อ๋อไม่หยุดค่ะทำต่อ
ทำต่อนะ
ใช่เพราะว่าก็ยังไม่ได้ plan เรื่องว่าจะมีหรือไม่มีบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืองานที่ถ่ายอยู่ก็ถูกหยุดไปคือตอนนี้ละครที่ไม่ว่าจะเป็นซิทคอมหรือว่าละครยาวหรืออะไรเงี้ยก็ยังถ่ายไม่เสร็จยังไงก็ต้อง
ค่ะ อือฮึ ใช่
control ก็คือต้องถ่ายทุกอย่างให้เสร็จ
ค่ะ
ใช่
ละครก็หยุดหนังใหญ่ก็หยุด ร้านแม่ก็หยุด
ใช่
แม่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้มันขาดทุนได้ไงแม่
สุดยอด ก็จริงๆเรื่องขาดทุนจริงๆบอกตามตรงเลยว่า ขาดทุนก็ตรงที่คนไม่มาไงคนไม่มาคนก็กลัวไม่กล้าออกไม่อะไรทั้งสิ้นแม่ก็เลยนึกในใจปรึกษากับหญิงแล้วคือเอาเงินกับเขามามากแล้วมันจนมากจนท่วมท้นแล้วเธอถ้าขาดทุนเป็นล้านๆอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วไงเข้าใจเงินที่เขาเก็บไว้ดูแลแม่เนี่ยเอามาชดใช้กับแม่เยอะเกินไปแล้วไงเราก็เลยนึกใจพูดกับเด็กๆบอกป้าหยุดดีไหมหรืออะไรอย่างนี้เขาเด็กเองเขาก็พูดกับเรานะพ่อครัวเขาว่าต้นอ่ะเขาบอกป้าถ้ามันไม่ไหวก็หยุดดีไหมป้าเพราะว่ามันแรงเหลือเกินตั้งแต่โควิดมาเนี่ยป้าชักทุนมา
อืม อืม ครับ อืม
6-7 เดือนแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะไอ้ที่
อืม
4-5 เดือนแรกตอนแรกๆมาเลยนั่นน่ะก็ไปหลายแสนแล้วเหมือนกัน
อืม
ตรงนั้นแล้วมาคราวนี้อีก 2-3 เดือนนี่ ก็เลยแบบเราก็คิดจะหยุดแล้วตกลงยังไงไหมเขากลับบ้านเขากลับไม่ได้ตอนช่วงแรกๆเป็นน่ะ14
อืม
วันก็ต้องไปขังตัวเลยเขาก็เลยตัดสินใจบอกป้าเอาอย่างนี้ <coughs> ผมไม่เอาเงินเดือนเต็ม เธอเชื่อไหมฉันแบบอึดเลยนะแบบนึกในใจผมเอาแค่ครึ่งเดียว
อืม อืม
โอ้โหเราอยากจะกราบขอบคุณลูกน้องเราเลยนะบอกว่าผมเอาแค่ครึ่งเดียวคนไหนได้
อืม
20,000 ก็เอา10,000 เดียวคนไหนได้ 12,000 14,000 ก็เอา 7,000แต่ก่อนนี้มีร่วม12
อุ้ยน่ารักอ่ะ กี่คนนะแม่ตอนนี้
คนเดี๋ยวนี้เหลือ5 คน
อ่ะ5 คนก็คนละครึ่งอ่ะตีไปตีสักเดือนแสดงว่าถ้าลูกน้องเนี่ยแม่ต้องจ่ายเดือนละ
คนละครึ่งไป เดือนหนึ่งก็ 2-3 หมื่นเอามา
50,000 60,000
2-3 หมื่น
อืม
โอเค
ค่าเช่าแต่ค่าเช่าก็ยังไม่ได้ลดไง
อ๋อ
ค่าเช่าเขายังไม่ลดก็ยังเต็มที่อยู่
อืม
ครับแม่
ค่ะ
ก็เลยแบบบางทีเราหยอกเล่นไปเงี้ยเขาไม่เข้าใจเราก็เลยแบบ
อืม
เขาก็ไม่นั่นก็เราก็ไม่เป็นไรเราก็อุตส่าห์เอาและพ่อครัวบอกมาว่าป้าลองดูเพราะว่าทางการเขาบอกว่า
ค่ะ
ให้ 25% คุณขอโทษทีคำว่า 25% เขาเข้ามาเนี่ยเขามีสามีภรรยาเขาก็ไม่นั่งแล้ว
อืม
เขามีลูกมาเขาก็อย่างนั่งด้วยกันบางทีมา6 คนเราบอกขออนุญาตให้แยกเป็น3 โต๊ะได้ไหมเขาก็ไม่นั่น
อืม
มันก็โดยไปปริยา
อ่ะก็จริงแม่
น้อยก็เลยแบบไม่พูดอะไรมากรอตัวใหญ่ๆที่เขามีสาขาเขาใหญ่ๆเยอะๆเหตุผลเขาน่าฟังมาก
คือ
แบบไม่ให้นั่งเลยอะไรเลยเนี่ยก็ลำบากเขานะเขาปิ้งย่างต้องกินเดี๋ยวนั้นอะไรเดี๋ยวนั้น
อืม
เราก็เข้าใจในสถานการณ์นะทุกอย่างเราก็ออมชอมช่วยมาตลอดช่วยมาตลอดมาฮือเมื่อวานซืนนี่เอง
ทำไมแม่
อืม
ล้างบ้านล้างร้านล้างช่องทำให้สะอาดเรียบร้อย <laughs> จะได้เปิด
ก็เขาบอกวันที่1จะเปิด
ใช่
แล้วเขาก็
ฝันไปว่า
<laughs> แม่จะบอกว่าเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของสปาเจ้าของแล้วนะบ่นกันทุกคนเลยต้องเอาลูกน้องจากต่างจังหวัดมากำลังจะมาถึงปุ๊บ
อืม
แคนเซิลตอนเย็น
มีซื้อตุนของอะไรด้วยเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ต่อไปแล้วกันเห็นบอกว่าเกรงใจลูกคือเวลามีปัญหาอะไรไม่ค่อยกล้าบอกลูกจริง
โอ้ โห
ใช่ไม่ค่อยไม่กล้าบอกลูกก็แกหมุนด้วยตัวเองก่อนแล้วผลสุดท้ายเธอก็มารู้ทีหลังแล้วเธอก็ไปนั่งจ่ายให้อีกอยู่ดี
ไหมคะ แล้วให้กำลังใจกันและกันยังไงคะแม่ลูกคู่นี้
อืม
เขาพูดอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกแม่ทำไปเถอะเป็นเพราะหญิงเองไม่ให้แม่ทำที่อื่นอยากให้แม่อยู่ใกล้บ้าน
อืม
เขาก่อนไปอยู่รัชดาทำได้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าออกจากบ้านเที่ยงไปถึงที่โน่น5 โมงเย็นพี่น้องชาวจีนมากินคืนนึงนะแม่ได้เยอะแล้วแล้วผลปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านตี 1 ตี 2มันไม่คุ้มแม่หาอยู่ใกล้ๆบ้านเอาสิใกล้ๆบ้านมันสั่งกินคนเดียวก็พอแล้วเนี่ย
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้แม่ลูกคนนี้ไปพักก่อนจะบอกว่าท้ายรายการนะถ้าคุณอยากสัมผัสความอร่อย มันมีรอ standby เดี๋ยวเอาแม่น้อยเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูเลยว่า คุณจะกินแบบอร่อยที่บ้านได้ยังไงแต่ตอนนี้แม่ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
หญิงขอบคุณจ้า
คะขอบคุณนะคะ
แล้วคราวหน้าต้องบอกเลยนะว่าจะเชิญคุณหญิงคุณตุลมาที่นี่ที่แรกเช่นเดียวกัน กับคุยแซ่บโชว์
ถามเขายัง
มัดมือชกกลางรายการสดอย่างนี้เลย
คุยแซ่บโชว์เรื่องอะไรคุยแซ่บโชว์ต้องรู้ก่อนนี่ ที่อื่นยังไม่รู้ที่นี่รู้ก่อนนี่
แม่จ๋าผลิตภัณฑ์แม่เนี่ยขายอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่มีปลาร้าอย่างเดียว มีปลาร้ากระร้านส้มตำ
ทำไมมีสองสีอะแม่
ค่ะมีสองสีนี่คืออันสุดแรกที่แม่ออกมาเลยอันนี้ก็คือราคา45 บาท
ค่ะ
แล้วทีนี้มาฟังดูแล้วมันเป็นปลาน้ำจืดซึ่งลงทุนเยอะ
อ่าฮะ
และตรงนี้ก็ยังเหลือไม่เท่าไหร่ค่ะกำลังจอกันเยอะแยะแล้วแต่อันนี้ที่ง่ายๆเลย
ค่ะ
อันนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเป็นทำมาจาก
25 บาท
อ๋อ
ปลาทะเลค่ะ
ปลาทะเล
เอาแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คุณภาพเช่นเดียวกัน
มันต่าง แม่แล้วมันต่างกันระหว่างปลาน้ำจืดกับปลาทะเลอะ
มันต่างกันก็คือว่าน้ำจืดเนี่ยมันจะมีรสแบบกลมกล่อมนี่ก็กลมกล่อมเหมือนกันแต่คนละอย่างกันเพราะว่าอันนี้นะมันปลาน้ำเค็มซึ่งถามบอกว่าประหยัดรายจ่ายไหมอะไรไม่เกี่ยวกันเลยมันปริมาณพอๆกันเลยน้องเอ้ย
ต้นทุน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะอันนี้จะข้นนิดนึง
อือฮึ
อืม
อันนี้จะใสหน่อยนึง
ค่ะ
อืม
แต่ในบรรดาที่ระหว่างกลางๆแม่ค้าแม่ขายเอาอย่างนี้ไปเนี่ยเขาไปกลมกล่อมเข้ารสเข้าชาติเลยแต่อันเนี้ยเทผสมได้เลย
เหรอ อ่ะแล้วอย่างขวดเนี้ยทำเมนูอะไรแม่แล้วอย่างขวดนั้นทำเมนูอะไรครับ
คือถ้าถามหญิงว่าสีม่วงเนี่ยเหมาะกับการใช้ปรุงรส
อืม
ในเรื่องของแกงอย่างแกงเลียงหรือว่าพวกน้ำจิ้มพวกแจ่วต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส้มตำด้วย
ค่ะ
อันนี้จะเน้นทางส้มตำเป็นหลัก
อ๋
อ๋
สำหรับคน
อ
อ
ที่ชอบกินแบบคักๆนัวๆชอบกลิ่นแบบนัวๆอะไรเงี้ยสีส้มเนี่ยคนจะชอบเอาไปตำส้มตำเยอะ
นวล อันนี้เลย นี่เลย
แม่จ๋าแม่ขายของช่องทางการติดต่อแต่แม่ว่าวให้หน่อยได้ไหมอยากได้ภาษาอีสาน
เป้าภาษาอีสาน
โอ้ยว่าวมันว่าวยากโอ้ยลูกหลานยายเพี้ยนขาอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขาอันเมืองในยายเพี้ยนแล้วกันนี่แกในกล่องเอาเนี่ยไปสแต็กกันยุหันล่ะค่ะไปรับประทานกันที่นั่นนะคะ
เนาะ
สแต็กแปลว่าอะไรคะ
รับประทานค่ะคือก็ถึงบอกว่าปลาร้าต้องมีสองอย่างเวลาพูดก็ต้องสแต็กกับรับประทาน
โอเคค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่อันนี้นะคะแม้แต่ไปถึงไม่ต้องอะไรมากมายจะไปยำจะไปปรุงอะไรก็แล้วแต่ยืนอันนี้ขึ้นไปสักช้อนสองช้อนเทลงไปค่ะนะขยำขยำข้าวขนมจีนอร่อยเลย
ติดต่อยังไงน้องหญิงจ๋า
ช่องทางการซื้อตอนนี้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่จะมีอยู่ในห้างใหญ่ๆตามต่างจังหวัดแล้วนะคะแต่
ค่ะ
อือฮึ
ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยรออีกสักเดือน2เดือนกำลังพยายามเอาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศอยู่นะคะ
อืม
แต่ถ้าง่ายๆนิดเดียวเองเลยค่ะ
อือฮึ
083 445 9446
94446
อืม
083-445-9446 สามารถโทรสั่งได้เลยนะคะแล้วก็เรามีล็อตใหญ่เป็นแบบหมื่นๆขวดเหมือนกันสำหรับใครที่อยากเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายนะคะ
อ๋อเหรอทำได้ด้วยเห
ค่ะ
หรือว่าก็สามารถ
รอ
add ไลน์มาได้นะคะที่ @คุณแม่ฟู้ดนะคะขึ้นบนเว็บนี้แล้วนะคะขึ้นบนนี้ให้แล้ว
ขอสโลแกนด้วย
สโลแกนนี้หญิงคิดเองอร่อยแน่แม่น้อยทำ
เย้
นี่
แม่น้อยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะของวันนี้จากคุยแซ่บโชว์จากโซดาพรินติ้งครับแม่
ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับบอสแซบโชว์ด้วยนะคะน่ารักมาก
และดอกไม้สวยๆนะคะ
ขอบคุณ
คุณช่างให้ลูกน้องคุณไปฉวยฉันมาทีแรกเลย
ดอกไม้สวยๆจากกิฟต์ฟลาเวอร์สนใจ
จริง
@giftflower ค่ะ
ขอบคุณหญิงขอบคุณแม่น้อยมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หญิงคราวหน้ามาเอาคนนี้มาด้วยนะ จะได้มานั่งคุยกันหน้าจอหน่อย ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอสค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แย่งแม่พูดที่ทันหน่อยสิ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ของแซ่บๆต้องแม่น้อยโพงามเด้อแซ่บอีหลีแม่น้อยเฮ็ดเองค่ะ